อย่าใส่หัว ผมหนึ่งในสี่
ดูกันเลยนะคะว่าถ้วยมันใหญ่ขนาดไหน
เดี๋ยว ไม่ยืนถ่ายไม่ได้นะ
ได้ครับเข้ามาเลยครับ
ทักทายเพื่อนที่ไม่ได้มา ทักทายเพื่อนที่ไม่ได้มา โอเคค่ะ เธอต้องอิจฉาพวกฉันใช่ไหม ได้เสื้อสามตัว
ได้ไหม นั่งเรียบร้อยมากเลย
ว่าอายุเท่าไหร่ปีนี้20
บายได้บายได้ เข้าบ้านเข้าเพจอย่างเดียว Say hi.
อย่างนี้ก็ได้เหรอคะ วิ่ง2 ก้าวแล้ววิ่งกลับมา หนูกับพี่พลอยนะ วิ่งแค่นี้ก็จะหนึ่ง
สงสัยนั่งอยู่ข้างทางมาก่อน
เป็น moment
บอกให้หน่อย หยิบทิชชู่ให้ในกระเป๋ามา
ค่ะ
เอาอยู่ในนั้นแหละ
พี่รถไหวไหม
เดี๋ยวให้ทุกคนพักก่อนแล้วเดี๋ยวจะจับฉลาก
โอ้ พี่พาย
จับตรงนี้เลย แต่ตอนนี้อยากได้ใครครับ2 4 คนอ่ะ ไปที่เอ็มโพเรียม
เอ็มโพเรียม ไปเอา
ขนม
ไปไหนแล้วล่ะหนู
ขนมเด็ก
พี่ไปได้ปะ ทำไปของเลย สตาฟเข้าไปเปิดห้องไฟมีใครไหวไหม ขอแรงเพิ่มอีก3 คน
มาแล้วไม่ไหวแล้วจะตายแล้วนะ
ได้
ก็ระหว่างนี้ก็จะ
มานี่เร็ว
ไหน
พี่รถฉลาดอยู่ไหน
เร็ว
เฮ้ยมาในถุงว่าใครได้เก็บมาบ้าง
ตรงไหน
ในที่สุดก็มาถึงเราขยับมุมหน่อย
พี่พลอยมานี่เร็ว
แก่แล้วค่ะไม่เด็ก
ก้มก้มก้มมาก้ม
ไปเลยก็ได้
ก้มมา
อยู่ด้วย